สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมมาแนะนำวิธีแก้ปัญหาแอป NETFLIX ค้างบน Android TV โดยเฉพาะเพื่อนๆท่านไหนที่ใช้ Sony Android TV เนี่ยน่าจะพบปัญหาเดียวกับผมนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้ทีวี Sony อยู่ อาการของมันก็คือบางครั้งเนี่ยเราดูซีรีส์อยู่แล้วก็มันไม่สามารถโหลดตอนต่อไปได้นะครับ หมุนอยู่นั่นแหละทั้งที่บางทีเนี่ยเน็ตของเราก็ไม่ได้หลุดนะครับ บางครั้งก็เสียงหายนะครับไปจาก soundbar บ้างนะครับ เราจะต้องรีสตาร์ททีวีใหม่นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยเน็ตมันก็ไม่หลุดนะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องไปรีสตาร์ททีวีใหม่ ซึ่งมันจะเสียเวลานานนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วทีวีเราประมาณ 1-2 นาทีแล้วแต่ความเร็วทีวี แต่คลิปนี้ผมจะใช้ วิธีการแก้ปัญหาเนี่ย ซึ่งถ้าเพื่อนๆทำตามคลิปนี้เนี่ยแก้ปัญหาไม่เกิน 15 วินาทีนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ดูที่รีโมทของทีวีของเรานะครับ ถ้ามีปุ่มแอปพลิเคชันนะฮะ กดปุ่มแอปเลยนะครับ แล้วมาที่แอป NETFLIX นะครับ กดค้างนะครับ กดค้างแล้วเลือก Info นะครับ แล้วก็กด Force Stop นะครับ กด Force Stop เสร็จแล้วให้มากด Clear Cache นะครับ Clear Cache อย่างเดียวนะครับ อย่าไปกด Clear Data นะ เพราะถ้า Clear Data เนี่ยเพื่อนๆจะต้องไป log on NETFLIX ใหม่นะ เสียเวลาต้องไปกด รหัสกับ Password User ใหม่ ส่วนเพื่อนๆที่ใช้ทีวีแล้วไม่มีปุ่มแอปนะครับ ก็ให้เข้ามาที่การตั้งค่านะครับ มาที่การตั้งค่าหรือ Setting นะครับ ถ้าใครตั้งมาหาภาษาอังกฤษแบบผมนะฮะ แล้วมาที่ เมนูแอปนะครับ เสร็จแล้วกดแอปนะฮะ แล้วก็ หาแอป NETFLIX นะครับ หาแอป NETFLIX เจอแล้วก็กด Force Stop แล้วก็ Clear Cache เช่นเดียวกันนะฮะ หลังนี้แล้วก็สามารถเข้าแอปพลิเคชัน NETFLIX ได้เลยนะครับ มันก็จะสามารถใช้งานได้ ปกติเลยนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องไปรีสตาร์ท ตัว Android TV ให้เสียเวลานะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมแล้ว กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ